มาครับคุณผู้ชมครับ ของหายากเข้ามาแล้วครับ Vios ตัวท็อปสุดครับ โคตรหล่อเลยคันนี้ฮะ 1.5 รุ่น High ปี 2020.21 ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับ เลขไมล์ 49,000 โล ฟังไม่ผิด ไมล์แค่ 49,000 โล แล้วเอาตัวท็อปไปใช้ฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วมาเป็นสีขาวด้วย โอ้โห อย่างหล่อ เดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับ หัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ รอบคันนะ สภาพแรกรับนะคันนี้ยังไม่ได้สปาเลย สังเกตได้เลยครับเนี่ยยังมีฝุ่นติดให้เต็มหมดเลยนะครับ รีวิวกันถึงพริกถึงขิง เอาทุกซอกทุกมุมให้ได้เห็นรายละเอียดรถดูแล้วตัดสินใจได้ แต่บอกได้อย่างหนึ่งครับ รีบเถอะครับ ตัวท็อปสุดไม่ได้หาง่ายๆ แล้วตัวท็อปสุดที่ไมล์ 49,000 โล ยิ่งหายากมาก ดูคลิปนี้ให้จบแล้วรีบโทรมาครับก่อนมันปิดจองไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือ2พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูรถเข้าใหม่ฮะและผมต้องบอกเลยว่าผมตื่นเต้นมาก ที่จะได้รีวิวรถคันนี้ครับเป็น Vios ตัวท็อปสุดครับคุณผู้ชมครับที่สำคัญเลยตัวท็อปสุดหายากๆอยู่อย่างเดียวไม่พอคันนี้ได้มาเป็นสีขาว และคันนี้ได้เลขไมล์เพียง 49,000 โล คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ Vios 1.5 รุ่น High คันนี้ได้มาเป็นปี 2020.21 นะครับ สวยมาก รถบ้านนะครับคันนี้รถบ้าน ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน เอาผมพาดูก่อนเลยนะ ผมพาเดินดูแล้วก็พูดไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้า ด้านข้างครับ ด้านท้ายก็มีสเกิร์ตแล้วก็ ducktail ที่เป็นตูดเป็ดให้แบบนี้ ความหล่อของ Vios ตัวท็อปคือล้อแม็กที่เป็นขอบ 16 ฮะ และเป็นลายใบพัด แล้วเจ้าของเดิมคันนี้จัดองค์ทรงเครื่องมาให้อีก ในเรื่องของสเกิร์ตทำให้มันหล่อเหลาเอาการขึ้นไปอีกนะครับ แล้วเลขไมล์เพียง 49,000 โล ผมตีให้ 50,000 เลยกันอ่ะผมตีให้ 50,000 โล โคตรน่าใช้นะฮะ ใครที่มองหา Vios อยู่ตัวท็อปอยู่สีขาวเป็นทุนเดิมหมดแล้ว อยากได้รถไมล์น้อยๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะ เดี๋ยวผมพาไล่เรียงรายละเอียดรถรอบคันนะครับ หัวน็อตเม็ดอาร์คโครงสร้างรถทุกจุดเลย พร้อมๆกันนะครับ แต่ต้องแจ้งก่อนนะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาถึงร้านเพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเพชรยนต์น้ำยังไม่ได้โดนเลยนะครับมีแค่ว่าผมเนี่ยขับรถเมื่อกี้เนี่ยผมขับรถล้อมันเปื้อนฝุ่นนะผมเอาไปเอาน้ำฉีด แล้วก็ให้น้องเขาเอาตัว ที่เช็ดยางเนี่ยเช็ดล้อให้แค่นั้นเอง ที่เหลือคือผิวพรรณเดิมๆยังไม่ได้เก็บงานอะไรทั้งสิ้น ดูสภาพสดๆแรกรับกับผมนะครับ แจ้งราคาก่อนนะครับในเมื่อมันเป็นตัวท็อปที่สุดละในเมื่อมันเป็นปี 20.21 แล้วเลขไมล์แค่ 49,000 โลนะครับมันไม่ได้หาง่ายๆ เราต้องสู้ราคานิดนึงผมพูดตามตรงนะ ก็เป็น rate ราคาที่ผมต้องแจ้งคุณผู้ชมทุกท่านทราบว่า มันเป็นตัวท็อปที่ผมเคยขายมาและแพงที่สุดเหมือนกันณปัจจุบันนะครับ เคยมีอยู่คันนึงก่อนหน้านี้ราคาเท่ากันเลยก็ขายออกไปแล้วนะครับ ก็ยังเป็นราคาที่สูงสุดในบรรดาที่เคยขายมานะครับ 439,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,400 7,500 บาทตลอดอายุสัญญาแล้วแต่ถามว่ามันคุ้มค่าไหมกับสิ่งที่เราได้ไป เราได้ตัวท็อปปี 20.21 เลขไมล์ 49,000 โล ตีให้ 50,000 นั่นแหละ มันประมาณ 49,000 กับอีกหลักร้อยกว่าๆนะครับ ตีไว้ให้ 50,000 นะ มันน่าใช้ครับ สภาพรถโคตรสดครับ สภาพเดิมๆแรกรับมาแบบนี้เลยนะครับ 439,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 7,500 ตลอดอายุสัญญา ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99 ต่างจังหวัดออกรถได้ ผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ ถึงหน้าบ้านถึงหน้าที่ทำงานเลยได้หมด เหนือสุดใต้สุดได้หมดนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 20,000 กิโลเมตร เอาไปเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับ ตรงนี้เป็นโปรโมชั่นแถมให้ หมดเขตแค่สิ้นเดือนนี้แล้วเท่านั้นนะครับ เดือนมกราปี 69 นะ ปัจจุบันที่ถ่ายคลิปอยู่ รถเพิ่งเข้ามาถึงร้าน รีบโทร รีบจับจองนะครับ ผมกล้าบอกได้เลยว่าอยู่แป๊บเดียวคันนี้นะครับ อยู่แป๊บเดียวไปแน่นอนตัวท็อปไมล์ 49,000 นะอ่ะมาดูกันด้านหน้า ผิวพรรณเดิมๆนะครับ ก็จะมีในเรื่องของชายสเกิร์ตด้านล่างตัวนี้นะครับ ที่เจ้าของเดิมเขาแต่งมาเนาะแล้วก็อาจจะเป็นสีลอกสีถลอกนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการดูแลให้นะฮะก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยอะไรออกไปนะครับ มันเป็นแค่ตัวชายสเกิร์ตส่วนใหญ่ก็ใครที่เล่นตัวรถที่มีสเกิร์ตอยู่แล้วเนี่ยจะทราบดีว่าเป็นปัญหาอยู่แล้วนะครับพวกชายสเกิร์ตจะเป็นรอยแตกรอยถลอกสะเก็ดหินอะไรธรรมดาทั่วไปเดี๋ยวเก็บงานให้ตรงนี้นะครับ ส่วนกันชนด้านหน้าครับ ตามผิวพรรณแล้วผมมองไม่เห็นอะไรที่เป็นจุดใหญ่ๆนะครับสะเก็ดหินก็ไม่ค่อยมีสำหรับคันนี้นะถือว่าโอเค ไฟหน้านะก็สมส่วนกับเลขไมล์ครับนะไมล์ 49,000 โลนะไฟหน้าไม่มีอมลงอมเหลืองมาเลยนะครับเดิมๆมาสวยๆเลย ฝากระโปรงด้านหน้าเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ คมชัดนะครับฝากระโปรงรอยสะเก็ดหินก็แทบจะไม่มีมีเล็กๆน้อยๆบ้างนิดเดียว นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะต้องเก็บงานเพิ่มเติมอะไรแล้วสำหรับฝากระโปรงนะครับก็ล้อแม็กครับต่อมาเนาะล้อแม็กของ Vios ตัวท็อปสุดเขาได้มาเป็นขอบ 16 ลายใบพัดแบบนี้นะครับก็ถือว่า สวยคุณผู้ชมครับบอกตามตรงดู fitment พอใส่สเกิร์ตมาอีกแล้วแบบโคตรสวยนะครับแม็ก 4 ลูนะฮะดิสเบรก4ล้อ ระบบเบรกเป็น ABS เสริมแรงเบรก EBD ช่วยออกตัวบนทางลาดชันมีให้หมดเลย Traction Control มีให้เรียบร้อยแล้วในตัวท็อปสุดนะครับเรามาดูซุ้มล้อกันนิดนึงในขณะที่ผมยังไม่ได้ล้างทำอะไรเลยนะดูฝุ่นนะครับมีครับฝุ่นมีอยู่แล้วนะครับเรื่องปกติแต่สิ่งที่คุณผู้ชมได้ชมคืออะไรครับเบ้าโช้คไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวมาร์กสีเนี่ยยังเห็นอยู่แต่ฝุ่นปกคลุมนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆครับไม่มีแกะไม่มีแงะอะไรซุ้มล้อสวยๆนะครับไม่บุบไม่บุ๋มอะไรเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับนี่ ไล่เรียงมาเลยกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวแก้มผมเอาหลังมือเคาะให้ฟัง แก้มเดิมๆบางๆ กระจกบานหน้าก็ยังคงเป็นบานแท้ของ Toyota อยู่ เป็น acoustic glass นิรภัยซับเสียง 2 ชั้น พร้อมกับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย กันสาดก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย และความเป็นตัวท็อปนะครับ กุญแจเขาจะได้เป็น keyless นะครับ แล้วคันนี้ได้ keyless มา 2 ดอกแบบนี้ครบๆอ่ะคุณผู้ชมครับ keyless ได้มา 2 ดอกครบๆสำหรับตัวท็อป โคตรคุ้มนะฮะ 439,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,500 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ แล้วเอาไมล์49,000เนี่ยไปใช้ก็อย่างที่ผมแจ้งไปผมตีให้50,000เลยแล้วกันนะครับตีว่าไมล์50,000 โลก็ยังคุ้มอยู่ดีนะครับภายในของตัวท็อปสุดมันคือจุดเด่นอยู่แล้วนะครับ จะได้มาเป็นตัวสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้เป็นเบาะหนังนะครับ แต่เบาะหนังเนี่ยเดี๋ยวผมไปสปาเพิ่มเติมให้อยู่แล้ว ในเรื่องของตรงไหนที่มัน ยุบนะครับ เพราะว่าเบาะหนังต่อให้รถมันใช้น้อยเนาะเบาะเนี่ยนะครับปีกเบาะพวกเนี้ยเวลาเรานั่งเราทับเราบี้ขึ้นมาตอนขึ้นรถเนี่ยยังไงมันก็ยุบอยู่แล้วเดี๋ยวไปจัดการดูแลให้นะครับภายในก็จะคุมโทนสีดำแดงแบบนี้ ปุ่มเป็นปุ่ม push start เรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้คือตัวท็อปนะครับดูโครงสร้างรถต่อครับหัวน็อตครับเสาบีเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรนะครับแผ่นเพจครับปี 20 แท้ๆนะครับแล้วก็ไปจดปี 21 เพราะว่ารถเป็นปลายปี 20 แล้วนะ November ก็เดือนพฤศจิกนะครับก็รถปลายปีแล้วนะครับก็เดี๋ยวขึ้นจดเป็นปี 21 ก็เป็นปี 20จด21 แทนนะครับนี่แผ่นเพจไม่ลองไม่ถลอกอะไรนะครับ สวยครับ นะน็อตไม่มีขยับนะ scuff plate อยู่ครบถ้วนนะครับทั่วไปนะฮะเนี่ยมีฝุ่นบ้างรถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับหยิบขึ้นมารีวิวให้ชมอย่างเดียวนะ เพิ่งมาถึงร้านสดๆร้อนๆนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะอะไรทั้งสิ้น สีผิวพรรณลูบไปไม่เป็นเปลือกส้ม 1.5 รุ่น High ตัวท็อปสุดครับคุณผู้ชมใครที่หาอยู่นะฮะสำหรับรุ่นท็อปนะครับ ป้ายแดงโคตรแพงนะ ผมบอกก่อน ป้ายแดง 789,000สำหรับตัวท็อปสุดนะครับสมัยตอนเป็นป้ายแดงนะ 789,000 ครับขยับอีกนิดนึงซื้อเอาติดได้แล้วอะนะครับวันนี้ครับเกือบครึ่งนะครับ 439,000 เอาไมล์50,000 โลไปใช้นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้กระจกมองข้างเดิมแท้ทุกบานนะครับกระจกข้างรถนะครับด้านหลังครับเบาะหนังแน่นๆ นะหลังคงหลังคานะครับสวยงามคันนี้เป็นรถบ้านมันก็มีรอยเจิมตรงนี้รอยเจิมเนี่ยผมแจ้งให้ฟังก่อนนะครับไม่ต้องห่วงตรงนี้เดี๋ยวเอาออกอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะรถมันเพิ่งเข้ามานะครับผมยังไม่ได้ล้างเลยคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมเนี่ยคราบฟงคราบฝุ่นอะไรพวกนี้มีให้เห็นผมอยากให้ได้เห็นสภาพรถแรกรับว่าผมรับเข้ามานะมันไม่ได้แบบว่าชนมาบุบมาครึ่งคันนู่นนี่นั่นแล้วเอามา ย้อมแมวขายกันผมพูดตามตรงนะครับคือมันมาสภาพนี้เลยสวยๆนะครับชุดแต่งมีให้เรียบร้อยนะครับมาเก็บงานเพิ่มเติมเอาเรื่องของสีผิวพรรณขัดสีฉวีวรรณนะครับดูแลในเรื่องของเครื่องเกียร์เช็คให้มันเรียบร้อยหมดแต่ไมล์มัน 50,000 โลอ่ะคุณผู้ชม Vios นะครับไมล์ 50,000 เนี่ยเราผมต้องบอกว่าคนไทยเราอยู่คู่กับ Vios มาอยู่แล้ว Vios มันโคตรทนเลยนะครับแล้วไมล์ 50,000 โลแท้เช็คศูนย์เรียบร้อยหมดแล้วคุณผู้ชมเอาไปใช้ต่อได้อีกยาวครับ 439,000 เป็นราคาที่คุ้มนะ สำหรับตัวผมนะไมล์ 50,000 แล้วเอาตัวท็อปไปใช้นะครับกุญแจ keyless 2 ดอกตามที่ผมแจ้งไปด้านท้ายนะกดตัว ค้างไว้กดปุ่มค้างไว้เปิดฝาท้ายได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก้มหยิบกุญแจนิดนึง อึ๊บ นะ ducktail ตูดเป็ดของ Sporty นะครับมีให้เรียบร้อย ด้านท้ายจะมีถาดท้ายรองหลังให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวท็อปนะครับที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางนะแล้วก็ท้ายครับเดิมนะน็อตไม่มีขยับอะไรนะครับนี่ซีลเล็บจิกเข้านะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ไล่มานะครับสวยๆเดิมๆนะครับคานด้านหลัง นะครับคานด้านหลังตะเข็บเม็ดอาร์คไม่คดไม่งอ นะครับงดงาม นะเหนือเหล็กต่างๆ clean clean ครับเปิดแผงตั้งท้ายขึ้นมาเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่ครับ ผมเปิดให้หลุมครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบเลยนะครับนี่ซีลทำมะพร้าวสีขาวเปิดไข่แบบนี้ นะซีลทำมะพร้าวแล้วก็แผงตั้งท้ายขออนุญาตเนี่ยนะ อึ๊บนี่นะครับแผงตั้งท้ายแผ่นแดมรอยซีลทำมะพร้าว นะครับลากยาวไปจนถึงข้างในเดิมๆคือแบบนี้ครับ 1.5 รุ่นไฮฮะตัวท็อปสุดปี 20 จด 21 เลขไมล์ 50,000 โลนะครับมัน 49,000 กว่าๆนี่แหละนะครับ 439,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,500 บาทตลอดอายุสัญญาแล้วเราเอาตัวท็อปไปขับ โคตรเท่นะครับบอกตรงๆนะใครที่หาตัวท็อปอยู่แล้วนะครับบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าไม่อยากได้สเกิร์ตชุดแต่งได้ไหมได้เดี๋ยวผมถอดให้นะแต่ถ้าเกิดว่ามีไว้มันหล่อกว่าไหมนะครับถ้ามีไว้มันก็อาจจะหล่อกว่านะอันนี้ฝากไว้คิดด้วยนะครับแต่ถ้าไม่อยากได้จริงๆผมเอาออกให้ได้นะครับนี่กระจกเดิมโตโยต้า กระจกเดิมโตโยต้า นะด้านในนะครับรอยคีบระบอดโรงงานนะครับมีชัดเจนแบบนี้ สวยๆตะเข็บเป็นอาร์คไล่เรียงมาเลยนะคันนี้มีพรม3มิติให้ด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยพรมแดง3มิติ นะครับเห็นไหม มีพรมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับพรมรอบคันก็ผมไม่แน่ใจเรื่องราคาเนาะแต่ผมคิดว่าน่าจะหลักหลายพันอยู่นะครับน่าจะ 3-4 พันขึ้นนะสำหรับตัวพรม3มิติรอบคันอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเช็คราคากันดูแล้วกันตัวนี้มันก็ติดรถมาให้ละผมก็มองว่าน่าจะคุ้มค่าในเรื่องของใครที่เราเอาไปรถไปใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับดูต่อฝั่งนี้นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้า เปิดขึ้นมาตะเข็บเม็ดอาร์ค ชึบ นะครับประตูนะเหลี่ยมสันต่างๆคมชัดครับเม็ดองเม็ดอาร์คคมกลมสวยแบบนี้ นะครับใครที่สนใจทำยังไงครับใครที่สนใจนะครับผมแนะนำว่ารีบกันนิดนึงแล้วกันนะครับไปไวแน่นอนเบอร์โทรติดต่อหน้าคลิปครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยนะครับเพิ่มเติมกันได้นะครับโหนะเสาบีเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับด้านล่างครับสติกเกอร์ลมยางนะ ไม่ลอกไม่ถลอกอะไร นะครับน็อตเสาบีมีแต่ฝุ่นนะครับแต่ไม่มีรอยขยับของหัวน็อตจบนะครับอ่ะมาดูภายในกันบ้างนะภายในตามที่ผมแจ้งไปครับเป็นเบาะหนังเรียบร้อยพวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนังครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุก็เหมือนกันกับตัวรองท็อปไม่ได้แตกต่างอะไรเป็น power ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วสำคัญคือ มีปุ่ม push start ให้เรียบร้อยนะครับมี traction control ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีผ้านะสามสีมาให้แล้วด้วยไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวตรงนี้เราออกให้ไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะนะครับขึ้นมาบนตัวรถเหยียบเบรกครับกดปุ่ม push start หนึ่งที ชึบ ติดเรียบร้อยนะ จอติดละนะครับเขามีตัวลำโพง tweeter ตัวนี้มาให้ด้วยนะคุณผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวลองฟังเสียงดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับดูจอก่อนนะจอครับมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวท็อปสุดนะเส้นกะระยะนะครับเหมือนตัวรองท็อปไม่มีผิดเพี้ยนใส่แผ่น DVD อะไรได้ปกติทั่วไปนะครับรองรับในส่วนของ Bluetooth T-Link นะฮะเนี่ยมีให้รองรับนะ USB AUX เสียบได้โอ้ยมือผมไปเปื้อนหยากไย่ข้างหลังรถมาแล้วเต็มมือเลยนะฮะอ่ะนะ USB AUX มีให้ครบหมดเลยนะครับแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้าตัวนี้นะครับตัวนี้มีมาให้แล้วสำหรับตัวท็อปสุดนะครับปกติแล้วนะถ้าไปติดศูนย์เองนะครับไอตัวนี้นะติดศูนย์เองเนี่ย5,000นะครับตัวท็อปมีให้เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็ออปชั่นฟังก์ชันไม่มีอะไรแล้วนะครับแต่แต่งในเรื่องของสีภายในความเป็นตัวท็อปต่างๆนะครับให้มันดูแบบว่า luxury ขึ้นให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับแอร์นะครับออโต้ธรรมดาทั่วไปไม่มีปัญหาเกียร์ CVT แบบ7 speed เป็นขั้นบันได นะครับตามนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูต่อหน้าห้องเครื่องดีกว่าสำหรับภายในของ Vios ตัวท็อปก็จะโดดเด่นในเรื่องของสีหลักๆเลยนะครับเบาะทรงเบาะต่างๆที่มันเป็นทรงสปอร์ตเรียบร้อยแล้วมันก็ลดอาการบาดเจ็บของเราได้ในขณะที่มันเกิดอุบัติเหตุแต่จริงๆแล้วก็ไม่อยากมีใครใช้ฟังก์ชันตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็อยากให้ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนนะครับฝากด้วยนะครับ Vios 1.5 รุ่น High ปี 20.21 ไมล์ 40,000 อ้อเมื่อกี้ผมขออนุญาตย้อนไปอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมลืมให้ดูเลขไมล์นะครับขายเลขไมล์คันนี้นะลืมให้ดูเลขไมล์ได้ยังไงอ้าวตามนี้เลย 49,963 กิโลเมตรผมตีให้ 50,000 โลกับรถปี 20.21 เฉลี่ยการใช้งานปีละ 10,000 โลได้เป็นตัวท็อปสุด 1.5 รุ่น High ปี 20.21 ในราคา 439,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,500 ผมมองว่าน่าใช้ครับเดี๋ยวก่อนตัดสินใจนะครับไปดูต่อหน้าห้องเครื่องไปดูความสวยผิวพรรณต่างๆในเรื่องของน็อตต่างๆของหน้าห้องเครื่องกันนะครับแต่บอกได้เลยว่าผมยังไม่ได้เก็บงานฝุ่นเต็มแน่นอนนะฮะแต่อยากให้เห็นเวลาดูรถที่มีฝุ่นเราจะเห็นเลยว่ามันมีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันอะไรไหลรั่วซึมมาหรือเปล่านะครับไปดูชัดๆให้เห็นกับตาไปครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับมาดูกันต่อในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับคุณผู้ชมครับเครื่องยนต์ก็บอกตามตรงครับเหมือนเดิมตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเป็น Dual VVTi 4 สูบแถวเรียง DOHC 1,500 cc 1.5 ลิตร 108 แรงม้านะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆ E85 ได้แต่ผมไม่แนะนำผมแนะนำให้เติม 95 นะครับก็ถนอมเครื่องมากกว่าอะไรมากกว่านะครับฝุ่นมีให้เห็นนะครับแต่ข้อดีคืออะไรเนี่ยคุณผู้ชมดู มันไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันของเหลวอะไรไหลรั่วซึมออกมานะครับมีแต่ฝุ่นเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ความสะอาดไอ้พวกนี้จะไม่มีละหลังจากที่ผมสปาผมให้ดูสภาพแรกรับก่อนตอนนี้ใครที่สนใจอยู่นะครับเห็นสภาพแบบนี้คุณผู้ชมรู้ได้แล้วว่าเฮ้ยนะรถมันเดิมนะครับไอ้ที่เหลือฝุ่นเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ใช้รถมือสองเนี่ยใช้รถอยู่แล้ว ต้องเข้าใจว่ารถมันจะมีฝุ่นเป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับสำคัญคือมันเดิมมันชนมาหรือเปล่านะเครื่องยนต์เนี่ยมันเดินนิ่งไหมเกียร์มีปัญหาไหมอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับไอ้เรื่องผิวพรรณผมจัดการให้ไม่ต้องห่วงและคันนี้มันก็สวยอยู่แล้วนะครับผิวพรรณนี่แทบจะไม่ต้องไปยุ่งเลยมีแค่เรื่องแบบว่ายังไม่ได้ล้างอ่ะฝุ่นมันเต็มแค่นั้นเองนะครับอ่ะดูนะน็อตคานไม่มีรอยขยับเคลียร์ไหมครับน็อตแก้มครับมีแต่สิ่งสกปรกนิดหน่อยไม่มีรอยขยับอะไร นะครับเนี่ยนะ กิ๊บไม่มีรอยขยับอะไรเลยน็อตฝากระโปรงตัวใน นะฮะนี่ซูมไม่เห็นชัดๆเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆนะน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับมีแต่แบบว่าฝุ่นนิดหน่อยที่มันก็ทำให้มันดูเหลืองๆนิดนึง เบ้าโช้คครับเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะผมสอนฟัง ผมแนะนำนะให้ฟังดูคลิปเลยว่าเบ้าโช้คเป็นสิ่งที่เราต้องดูเบ้าโช้คเป็นโครงสร้างของรถนะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆแบบนี้ไม่มีแกะไม่มีแงะอย่างเงี้ยสบายใจได้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนท่านเบ้าโช้คมีปัญหามีแกะมีแงะมีบุบมีบุ๋มนะฮะ ไม่ควรซื้อแล้วนะครับสติกเกอร์มอก.ตรงจุดนะฮะน็อตคานน็อตแก้มต่างๆครบทุกเม็ดนะครับไม่มีรอยขยับมานะครับ ตามนี้ฝากระโปรงนะครับเดิมแท้โตโยต้านะคานด้านหน้าไล่มาครับ เสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆในขณะที่ผมเปิดแอร์ไว้ ไฟหน้าไทยโคอิโตะ ชัดเจนแบบนี้แล้วก็ด้านบนฝากระโปรงครับสติกเกอร์นะน้ำยาปรับอากาศสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับแล้วก็ซีลนะฮะเล็บจิกเข้าไป เห็นไหมเล็บจิกเข้า รอยซีลเล็บจิกเข้า นะครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยครับสำหรับใครที่มองหาอยู่แล้วนะฮะ Vios ตัวท็อปสุดครับคันนี้ก็เรียกว่าต้องบอกว่าเป็นตัวไฮไลท์นะตอนนี้เลยนะได้เป็นตัวท็อปปี 20.21 เลขไมล์ 49,000 นะครับแล้วฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,500 นะครับ 439,000 ผมว่าโอเคนะใครที่แบบว่าต้องการหาตัวท็อปไมล์น้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าคุณสู้ได้มันอาจจะสำหรับผมนะ ราคาตรงนี้มันสูงสุดเท่าที่ผมเคยขายมาแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยขายราคานี้ก่อนหน้านี้ก็เคยขายราคานี้สำหรับรถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆสำหรับตัวท็อปนะครับมันก็ราคาปกติราคาตลาดนี่แหละนะใครที่อยากเล่นตัวท็อปในราคาในแบบว่าไมล์น้อยๆจริงๆใช้คุ้มๆจริงๆตอบโจทย์แน่นอนนะครับซื้อทีเดียวจบใช้ต่อได้ยาวๆนะประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์โตโยต้าผมมีให้1ปี 20,000 กิโลเมตร นะครับแล้วเอา rate ผ่อนไปได้เลย 7,500 บาทดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% เท่านั้นเองนะครับสนใจติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ